สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะสำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นลาวพัฒนานะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ เดือนเมษายน หกห้า นะคะหวยลาวพัฒนา วันนี้นะคะ แอดแอดให้ทุกคนติดลูกเบิ้ลกันตองนะคะ วันนี้แอดให้รูดสามนะคะ เจาะเม็ดเดียวสามหนึ่งนะคะหวยลาวพัฒนารูดเบิ้ลกันตอง รูดสามเจาะสามหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหวยลาวพัฒนาของแอดนะคะแอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้กันทุกคนเลยนะคะแล้วมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ